ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา test นะครับอ่าทีม meta ของวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับตัวหลักๆก็จะมีอีบานะครับ อีบาสองตัวเลย <laughs> นะฮะ มีชูเทนด้วยชูเทนเนี่ยน่าจะเป็นตัวตีเดี่ยวชูเทนกับอ่าน้องอะไรอะน้อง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 ไอตุ่นเนี่ย น่าจะเป็นตัวตีเดี่ยวนะครับ เวลาเอาไว้ตีบอสนะครับ สามารถทำตัวใดตัวหนึ่งมาก็ได้หรือทั้งคู่ก็ได้นะ เอาไปลดเกราะด้วยนะฮะ แล้วก็เวลาทีมหมูก็จะเป็นอีบาเป็น damage หลักนะฮะ แล้วก็โมมิจิ เดี๋ยวดูก่อนว่าโมมิจิเนี่ยเป็นตัวยังไง
盛りの花も夢幻に過ぎませぬ。
skill เป็นแบบไหนนะฮะ โมมิจิ ผมมีมีมีตัวอยู่นะโมมิจิ แต่ว่า ไม่ได้ปั้นขึ้นหกดาวนะครับ แล้วก็ มันไม่มีรถเกาะใช่ไหม มันมีใบเมเปิลแต่ว่าไม่มีไม่มีรถเกาะ ถ้าไม่มีรถเกาะเนี่ยผมไม่เอา เพราะว่า เอ้ยไม่มีแม่งูแล้วนี่ อืม งั้นไม่เอาดีกว่า ผมใช้น้องน้องหมูดีกว่านะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะเล่นวันนี้ก็คือทีมนี้นะครับ ทีมนี้เลย ทีมที่เจ็ดเนี่ยนะฮะ ป่ะ เดี๋ยวเราลองไป test กันว่าเป็นยังไง จะแรงไหมนะครับ จื๊บจื๊บอ่ะทีมนี้นะครับ
眉から出た私を見、お主らの運命で結ばれておるぞ。
โอเค อ่ะ ประมาณนี้ อุ้ย speed ก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริง
どんなに遠い道のりでも、
มันปั๊บใครอะ
我は必ず縁を結びに行く。
ตุ้ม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  เอาน้องหมูมาคุ้มไหมเนี่ย <laughs> อืม
貴様。
เก้า เก้าหมื่นนะครับ ก็ไม่ได้แรงมากนะ damage ยังยังเทียบกับเมื่อวานไม่ติดเลยนะ ทีมโกเซนยังโอเคกว่า หรือว่าเราอาจจะใช้เป็นตัว support ตัวอื่นหรือเปล่า แทนเอามาแทนน้องหมู
縁は強要するものでも、
น้องหุ่นฟางอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาบึ้มบอสจะได้แรงๆหน่อย
妥協するものでもない。
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อ้าวงานยาวแล้ว ไม่มีไฟ ไม่มีไฟ <laughs> อือแสนหนึ่งนะครับ ก็ยังเทียบยังเทียบไม่ได้อยู่ดีเนาะ เพราะว่า โอทาเกะยังแรงกว่า เอาจริง อืม หรือว่าเราต้องหาตัว buff มาอีกหรือเปล่า เพราะว่าอีบาเป็นตัว damage ตัวเดียว
どんなに遠い道のりでも、
ผมว่าอาจจะไม่พอ นี่ขนาดสี่สี่ดาบแล้วนะ
我は必ず縁を結びに行く。
เนี่ย damage น้องหมูยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลย เอ้ย อย่าเพิ่งดึงเสาดิ <laughs> ผมลืมเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวไม่มีเสา อืม เนี่ยเราก็แล้วเราก็เปลี่ยน เดี๋ยวเอาทีมชูเทนอะไรเงี้ยมาตีแทนนะฮะ มันจะทันหรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจ
神だって怒れば殴るんじゃ。
โอเค โอ้โห damage ก็ถือว่าจัดอยู่นะ หรือว่าเราเปลี่ยนเป็นไอโชคุเล่ โชคุเล่ผมไม่มีนี่นะ อืม damage จัดอยู่นะผมว่าไม่พอต้องใช้น้องหุ่น
縁は強要するものでも、
ต้องใช้หุ่นฟางมาเพิ่ม
妥協するものでもない。
อืม buff ไม่พอ
愛の狂うがいい。我が必ず
น้องเซนผมสองเสาแล้วนะ
お主を幸せにしてみせよう。
อือหือ ไม่ทันจริงด้วยฮะ damage ไม่พอ อาจจะต้องหา damage เดี่ยวมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง โอเค ก็ยังไม่พออยู่ดี ห้าล้าน น้อยกว่าที่คิดนะเนี่ย ปกติทีมเนี้ย ถ้าใช้ทีมเก่าทีมเดิม ผมว่าเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
盛りの花も夢幻に過ぎませぬ。
นะครับ แต่ว่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า ชูเทนใช่ไหม ผมลองดูก่อนมิตามะชูเทนมีอะไรบ้าง ถ้าไม่มีชูเทนจริงๆ ผมจะเอามิตามะของ อันดนมาเล่น อันดนบอกโอทาเกะซะด้วย เอาดีไหม อันดนอันนี้ แต่อันดนอันนี้มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เลย เดี๋ยวนะ โอทาเกะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เก็บต่อ ใช้ตัวนี้เป็นตัวเก็บก็ได้
眉から出た私を見て
ใช้ชูเทน
綺麗だと。
ทีมชูเทนนะครับ หุยวันนี้น้องบัฟ ชูเทน เออ หรือว่าเราจะใช้ตัวนี้มาเพิ่มดี เอาอันโดนมามาบวกเพิ่ม ก็น่าสนใจนะ ชูเทนผมอยู่ไหน อ่านี่ แต่เล่นสองชูเทนก็น่าสนใจนะ เอาจริง จริงวะ อ่า ชิรานุยนะฮะ อ่ะ นุย ชูเทน ชิรานุย เหลืออะไรอีกอะ ตัวนี้ไหม อืม จริงๆก็ไม่ต้องหรอกมั้ง เอ๊ะ แม่งู มันจะแย่งกันปักเสาไหมเนี่ย <laughs> ผมกลัวจะแย่งกันปักเสาอะ โอเค อ่า ลองดูฮะ ทีมอาจจะช้านิดนึง
縁
ผมยังไม่ได้จัดทีมแบบตีเดี่ยวเลย
強要するものでも
จริงๆมันมันมีอีกตัวหนึ่งมาด้วย
妥協するものでもない。
อืม
これも仕方のない。
หกหมื่น เบากว่าหรือเปล่านะเนี่ย
これもこれも仕方のないこと。どんなに遠い道のりでも
มันบัฟตัวไหนอะ
我は必ず縁を結びに行く。
อ่าเริ่มมีคีย์แล้ว
これも仕方のないこと。
ชูเทนตีไม่คีย์อะ
何を見てるの？縁は強要するものでも妥協するものでもない。
ปับปับปับ
これも仕方のない。
สามละ
これも仕方のないこと。
แล้วชูเทนผมหายไปไหน ไม่ได้เทิร์นเลย
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
ชึบ ตุ้มตุ้ม โอ้โห สอง สองแสน
仕方のない。
โอ้โห แรง แต่ว่าดา damage มันต่ำอะ
これも仕方のないことね。
สองแสนฮิตละสองแสนอุ้ยแรงเอาเรื่องเลยนะ
眉から出た私を見て
แต่เสียดายตรงที่ว่า damage มันต่ำ
綺麗だと思う。
โอเค เดี๋ยวไว้ จัดทีมสำรองเพิ่มก่อนครับ
盛りの花も夢幻に過ぎませぬ。
รู้สึกว่าทีมนี้จะไม่ไหว อ่า ทีมสำรองเราจะใช้เป็นชูเทนตัวหลักแล้วกันเนาะ จริงๆใช้เป็นสองชูเทนก็ได้นะ แล้วก็เป็นชิรานุย
歌と踊りの
อ่า ชูเทน ชิรานุย น้องเซน อ่า น้องเซน แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เหรอ
我を怒らせるな。
จริงๆน่าจะมีตัวเปิดสักตัวหนึ่งนะ
我は恐ろしいのだぞ。
เป็นตัวลดเกาะอะไรเงี้ย เอาเป็น แม่งูดีไหม แม่งูก็น่าสนใจครับ
この手のひらの上で踊らせてあげよう。
อ่ะทีมนี้แล้วกัน ผมว่าน่าจะ น่าจะพออยู่ อ่ะหาทีมนะครับ เอ้ย แต่ว่าชูเทนอีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้
盛りの花も夢幻。
ยังไม่ได้ใส่มิทามะเลย เดี๋ยวนะ ขอ ขอลองดูหน่อยนะฮะว่ามันจะได้ไหม ผมจะหาเซตที่มันรู้สึกว่าทำได้ง่ายที่สุดเลยนะ พูดเงาแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องไอ้นี่กัน ปึ๊บ คี damage ปะ พูดเงา มีเซตที่แรงกว่านี้ไหม สิบ สิบสาม เอาไป อันนี้พูดเงา คีแปด อันนี้ คี damage จึ๊บ จึ๊บ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ละกัน ปึ๊บ คี พอปะเนี่ย พอไหม คี คี damage จึ๊บ แปดสิบ ไม่พอทุกคน ไม่พอด้วย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะโอเคอยู่ ป่ะ ลุยกันเลยนะฮะ อ่า จะใช้ทีมนี้เปิดก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนน้องหมูดีกว่า ผมว่าน้องหมูมันช้าไป เอาหุ่นฟางไปปักดีกว่า หรือไม่ก็เป็นไทชะก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองเอาหุ่นฟางเพราะว่ามันจะได้ buff damage แรงๆหน่อย อืม
どんなに遠い道のりでも
โอเค
我は必ず縁を結びに行く。
の道は
ปุ่มปุ่มปุ่ม แช่เยอะอยู่นะ ถึงแม้จะแม่นแค่นิดเดียว เฮ้ย อย่างนี้ก็ไม่ อย่างนี้ก็ไม่ดีนะเนี่ย ไอตัวนั้นเนี่ย แต่เป็นตีธรรมดาฮะ เห็นไหม
小説よ。
อุ้ย มันมีตัวที่ไม่ควรไม่ควรจะอยู่ในทีมด้วย
縁は強要するものでも
อีบาเราจะแพ้มากเลย
妥協するものでもない。
ไอตัวนั้นอะ
無知を許す。
ชื่ออะไรนะ คูโร คูโรโดจิ ใช่ปะกับชิโร่ ชิโร่โดจิ อืม
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
ตุ้มตุ้มตุ้ม อ่า เรามีแข่งสวยฮะ ตีแต่หุ่นเลย
どんなに遠い道のりでも
อีบ้าผมกว่าจะได้เทิร์น
我は必ず縁を結びに行く。
นะบีบไปสี่แสนกับสองแสนแรงมากเลยนะ บีบบอสถือว่าโอเคอยู่
蛇の道は蛇。
เป่า โอเคครับ สองล้านละ จะถึงไหมเนี่ย
縁は強要するものでも
หกล้าน คือมันต้องนั่งคุมมืออะผมว่ารอบนี้มันไอ้นี่ไป
妥協するものでもない。
อาจจะช้ากว่าเมื่อวาน สักนิดหนึ่งนะครับ อือหือสี่แสนบวกสองแสน ก็ประมาณเจ็ดแสนรอบหนึ่ง เฉพาะบอสนะ อันนี้เฉพาะบอส
我が必ず
ห้าล้านแล้วนะครับ
お主を幸せにしてみせよう。
เนี่ยเห็นป่ะเร็วกว่ารอบเมื่อกี้อีกนะครับ
蛇の道は蛇。
ปับปับปับ เพราะว่ามันมีรถเกาะด้วย บัฟ
どんなに遠い道のりでも我は必ず縁を結びに行く。
สามแสน สองแสน หุยเยอะอยู่นะ ห้าแสน แค่แบบอีบาตัวเดียวก็ ก็ห้าแสนละ บีบตัวตรงกลาง นี่ไม่รวมตัวอื่นเลยนะ
縁は強要するものでも
หกล้าน
妥協するものでもない。
อือหือ สี่แสน หกแสน แปดแสน น่าจะเกือบสิบล้าน
道は蛇。
ถึงไหมไม่รู้ <laughs> แต่น่าจะถึงนะ
ギアラズ
แต่บัฟมัน บัฟมันไม่เห็นมาเลย อืม ไม่ถึง เก้าล้าน สงสัยอีบาผมมันไอ้นี่ไป อ่า ไม่เป็นไรฮะ เห็นปะเกือบตาย ก็ ก็ดีกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ห้าล้าน รอบนี้ มาเก้าล้าน โอเคอยู่ ปักไปครับ
どんなに遠い道のりでも
เวลาจิ้มก็จิ้มที่หุ่นฟางไว้
我は必ず縁を結びに行く。
โห มัน มันน่าจะบีบได้แรงกว่านี้นะ อือหือ หกหมื่น รอบแรกแปดแสนก็ใช้ได้นะตัวเดียว
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
แปดเก้าแสนก็ไม่ได้แย่นะครับ
痛い。
สองหมื่นเอง <laughs> แม่งูทำ damage สองหมื่นเอง
強節よ。
บีบ อือหือ สามแสนกับแสนห้าเป็นสี่แสนห้า อันนี้ผมดูเฉพาะตรงหุ่นฟางนะ เพราะหุ่นฟางมันบีบแบบแน่นมาก
我を甘く見るな。
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอบเนี้ย มันจะงานเข้าตรงรอบเนี้ยแหละ
痛くないのじゃ。
โอเค น้องช่วยไว้
縁は強要するものでも妥協するものでもない。
พอไหมเนี่ย ไฟพอเปล่า น่าจะบีบจบได้พอดีนะ อือหือ เรียบร้อยนะครับ
我が必ず
โอเคสวยฮะ
お主を幸せにしてみせよう。
เรียบร้อย ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ สองล้าน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูมิตามะ
盛りの花も夢幻に過ぎませぬ。
อีบาผมมันเป็นสายฟูคิเลยนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้สายแบบมิตามะบอสอะไร นี่ครับ ฟูคิเลย คี damage อ่า แล้วก็มีตัวไหนบ้างนะ โอเค ตัวที่เหลือก็เป็น support ธรรมดาฮะ เนี่ย ไม่ได้มีแบบอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่ แม่งู นี่ เห็นไหม
希望。
มิตามะแบบไม่ full ครับ ธรรมดา ประมาณนี้นะครับ มา test ได้ดู ทีมเป็นไงบ้างสำหรับใครนะครับ ตีถึงสิบล้านบ้าง ลองแชร์กันหน่อยนะครับ แบบมีตัวไหนน่าสนใจอะไรอย่างงี้บ้าง ตัวไหนแทนตัวไหนดีนะครับ ลองคอมเมนต์กันดู เดี๋ยวเผื่อไว้ไปจัดทีมบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ไปส่องๆดูแล้วนะครับ แต่หาไม่เจอ <laughs> ก็เลยมาจัดทีมเล่นดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ วันนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ